สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Click Club ครับวันนี้นะครับตุ้ยมาอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับเป็นโรงเรียนสอนศิลปะนะครับของพี่ชลิตกลิ่นศรีนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าพี่ชลิตเขาเป็นครูสอนศิลปะนั่นเองนะครับและสถานที่แห่งนี้ณวันนี้ครับจะเป็นที่ประลองยุทธระหว่างผมกับแขกรับเชิญสุดสวยสาวเสียงแหบวันนี้นะครับที่เคยให้สัญญาไว้กับเพื่อนๆนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะว่าจะพาเขามานะครับก็คือน้องมิ้นแห่งบ้าน AF สาม นั่นเองนะครับผม
ฮัทเชยฮัทเชยฮัทเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ย
ตอนนี้ไม่รู้น้องมาหรือยังครับแต่ที่แน่ๆได้ดูกันแน่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปชมศิลปะภายในนะครับเพื่อการซึมซับก่อนจะวาดรูปแข่งกับน้องมิ้นนะครับไปดูตัวอย่างรายการก่อนดีกว่าครับ
นายชอบเราบ้างไหมอะ
แต่ดูท่าขี่ม้าของไหนตุ้ยสิท่าทางจะไม่ค่อยถนัดพี่ผู้กำกับคะขอเปลี่ยนจากม้าเป็นรถได้ไหมคะ ช่วง Secret Click ลองทายกันดูซิว่าคำฮิตติดปากที่น้องๆ AF สี่ Extreme Army เขาชอบพูดกันในกลุ่มคืออะไร ระหว่างข้อ A แหลมเลย ข้อ B โอเคซึ้ง ข้อ C ได้อีก เดี๋ยวท้ายรายการน้องแคท AF สี่ จะมาเฉลยให้ฟัง พร้อมแสดงตัวอย่างการประกอบการใช้คำนี้ให้ดูด้วยแหละจ้ารอชมด้วยนะจ๊ะ
เป็นไงครับกับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวได้ดูแน่นะครับน้องมินมาเยือนครับแต่ก่อนอื่นนะครับกับช่วง Secret Click นะครับผมลองไปทายกันดูเล่นๆนะครับว่าน้องๆ AF สี่ ครับเขามีคำฮิตติดปากอะไรนะครับที่ชอบพูดชอบพูดกันนะครับช่วงเวลาที่เขาทำงานกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับให้น้องแคท AF สี่ นะครับมาเฉลยแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับก่อนจะไปพบกับน้องมินนะครับมี เอ็ม วี ดีๆนะครับจากอัลบั้ม Extreme Army นะครับผมร้องโดยกลุ่ม Pop Army นั่นเองนะครับมีนัดแจ็คโจ้นะครับไปเจอเขาได้ใน เอ็ม วี นะครับก่อนไปพบน้องมินครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ เพื่อนๆครับภาพของพี่ชลิตนี่สุดยอดจริงฮะมองแล้วมึนมากฮะแต่ก็สวยดีนะฮะ เป็นไงบ้างครับกับ เอ็ม วี เมื่อสักครู่นะครับกับเพลงห่วงนะครับของเรากลุ่ม Extreme Army นะครับเป็นไงล่ะสนุกใช่ไหม ถ้ายังไม่จุใจเดี๋ยวมีให้ชมกันอีกแน่นอนนะครับแล้วสำหรับภาพคอนเสิร์ตนะครับกับ True AF สี่ Extreme Army in Concert นะครับที่สัญญาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะได้ชมกันแน่นอนครับแต่ตอนนี้ ผมไปหา แขกรับเชิญของผมก่อนดีกว่าไม่รู้หายไปไหน อะ อะ แค่แค่ เอ๊ แขกรับเชิญผมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆหาอยู่ครับ เอ็นหายไหนเนาะ ไม่อยู่ครับแต่ เอา คุณตุ้ม
คือเรื่องเนื้อ
ลังสรรค์แม่คุณก็เรียกชื่อผิดไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยกันเราเคย
เดี๋ยวพี่ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีพี่ตุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อลืมลืมครับสวัสดีครับผม
และสวัสดีชาวชาวอะไรคะพี่ตุ้ย
ชาว คลิกขับครับ
คลิกคลับค่ะใช่แล้วนะคะ
พี่มีสโลแกนด้วยบอกไปเลยเมื่อกี้พี่พูดไป
คลับอะไรคะ คลับ Teacher Teacher ของชาว AF ค่ะ
ครู
ค่ะ
แหมมาก็มุกเยอะ
คลับ cool cool คลับ cool cool เดี๋ยวเขาจะงง
นั่งก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
มาโอ้โหวันนี้
เอาทุกเม็ด
รู้สึกมันชุ่มชื่นใจฮะธรรมดาสัมภาษณ์แต่ผู้ชายวันนี้มีสาวๆมาเยือนคลิกขับด้วย
ก็เรามาคู่กันนี่คะครู
นี่พี่ถามตรงๆเลยสักนิดนึงว่าทำไมวันนี้ถึงกล้าจะท้าพี่มาวาดรูปแข่งกันรู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อยู่คนหนึ่งมันเป็นปะ
ได้ค่ะ โอเค ใครคะ
งงรู้ยังรู้ยัง
อืมรู้แล้วค่ะ
แล้วยังจะกล้ามาท้าพี่วาดรูปอีกเหรอ
มินว่า ไม่คือพี่ตุ้ยเอาเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ยมินว่าพี่ตุ้ยเนี่ยพร้อมสับทุกอย่างนะคะทุกคนก็น่าจะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าที่สำคัญตอนนี้เนี่ยพี่ตุ้ยเนี่ยวาดรูปห่วยมากมากถึงมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มินจะพาพี่ตุ้ยมาฝึกค่ะพี่ตุ้ยจะได้เป็น
อือฮึ ฮะ
perfect man นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะได้ชื่นชมพี่ตุ้ยได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
น้องเขาพูดจริงครับเพราะอยู่ในบ้านเคยวาดรูปแข่งกันวาดไม่ได้เรื่องเลยครับผมถ้ายังไงวันนี้
แน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เจอกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ชลิตมาเป็นคณะกรรมการสักขีพยาน
ได้ค่ะ แล้วค่ะ ได้อยู่แล้วค่ะ
ว่าแต่มิ้นพี่จะแข่งวาดรูปกับหนูเนี่ยแต่
ค่ะ
พี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่จะวาดรูปอะไรดีอ่ะ ช่วย
เอาเป็นรูปเอ่อกระต่ายน้อยมินไหมคะดูจะเหมาะสมแล้วก็ดูดีมากๆเลยอะค่ะ
ช่วยพี่คิดหน่อยนิดนึง นี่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 ไอ้กระต่ายน้อยมิ้นนี่มันเป็นมันเป็นฉายาตอนอยู่ในบ้านนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยแฟนคลับยังเรียกอยู่ไหมคะ
เลิกเรียกไปแล้วค่ะ
นี่โปรโมทเพลงแล้วนะครับ
จริงๆค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่ากระต่ายยักษ์มิ้นค่ะ หนูไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลเหมือนกันค่ะพี่ตุ้ย
ผอมลง ผอมลงเหรอ น้องมินเขาเริ่มว่าอิ่มเอิบกับความรักของแฟนคลับนะครับก็เลย
ใช่ค่ะ
บวมบวมบวมไปทั้งตัวเลยฮะตอนนี้
แหมมันก็ไม่ขนาดนั้น
แซวน้องเล่นนะ
เดี๋ยวหนูก็จะเป็นกระต่ายน้อยแล้วรอแป๊บเดียวค่ะ
ใช่ไหม
สวยเลย
นี่น้องมิ้นแบ่งเวลายังไงอ่ะมาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆตอนนี้มินเรียนอยู่ปีหนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์จุฬา
เอานี่เป็นดาวินชีเนี่ย
เฟรชชี่แหมเล่นทุกเม็ดค่ะจริงๆแล้วเป็นเฟรชชี่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทีเดียวว่าจริงๆมิ้นถือว่าอยู่ปีสองแล้วแต่ว่า
อือฮึ อ๋อฮะ
ก็ต้องมาเรียนของปีหนึ่งเหมือน drop ไปหนึ่งปีอะค่ะ
ยากไหมเศรษฐศาสตร์
มากทีเดียวค่ะมากทีเดียว
แบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงอ่ะเพราะพี่เคยเห็นมิ้นเอาการบ้านมาทำในขณะที่เวลาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะนั่นคือวิธีแบ่งเวลาที่ที่ที่หนักมากคืออย่างหนึ่งคือ โชคดีที่พี่ๆเขาจะให้งานน้อยลง คือจะให้เฉพาะช่วงที่ไม่มีไม่มีเวลาเรียนไม่ทับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็จะขาดช่วงเวลาของการอ่านหนังสือสอบ
อือฮึ
การทำการบ้านปกติหรือทำกิจกรรมในมหาลัยไป
นี่เรียนที่ไหนคะจุฬาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อือหือนี่เด็กจุฬาด้วยนะฮะแล้วอย่างที่มิ้นเรียนมาเนี่ยของเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดจบไปนี่อยากทำงานด้านเศรษฐศาสตร์หรือว่าอยากจะทำงานด้านวงการบันเทิง
ค่ะ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำนะคะ ก็จะทำงานด้านบันเทิงไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็คงเรียนเรียนต่อโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าตั้งใจจะทำยากแต่เราต้องสู้ไปค่ะ
ยากไหม
เราต้องทำให้ได้ค่ะพี่ตุ้ย
วันนั้นวันนั้นเห็นคำนวณเลขกันไป รีบเดินหนีเลยกลัวน้องถามฮะ
<laughs>
ก็จริงๆไม่ได้เก่งแต่แบบว่าเข้าโง่ไปหมดแล้ว
เอ้ยพี่ตุ้ยเก่งทุกอย่าง
<laughs> ลืมไปหมดแล้วเรามาคุยเรื่องไลฟ์สไตล์กันบ้างดีกว่าว่าวันวันหนึ่งวันว่างชอบไปเที่ยวไหนทำอะไรเวลาอยู่บ้านหรือจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เป็นยังไง ไปเที่ยวเนี่ยทั่วไปแล้วค่ะ จะไปเที่ยวต่างจังหวัดทีเดียวเลยถ้าเกิดไปก็จะไปต่างจังหวัดไปเที่ยวแบบสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบไปแนวๆนั้น
อืม อืม อืม
แต่ถ้าปกติแล้วเวลาว่างจะอยู่บ้าน
อืม
หาอะไรทำที่บ้านนั่นแหละค่ะ
อ๋อก็คือบ้านเป็นบ้านเป็นที่ที่มีความสุขที่สุดแล้ว
เป็นพวก ใช่แล้วค่ะ
พักไว้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวคนดูก็เปลี่ยนช่องมิ้น
ใช่แล้วค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เนื่องจากที่มิ้นพาพี่ตุ้ยมาแล้ววันนี้มิ้นก็ต้องมีของฝาก
อืม อือฮึ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมิ้นมีข่าวคราวเกี่ยวกับ AF สี่ มาฝากทางพี่ตุ้ยและท่านผู้ชมเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหกับ True AF สี่ Extreme Army in Concert นะครับซึ่งน้องๆ AF สี่ นะครับจะเดินทางไปสร้างความมันให้กับเพื่อนๆถึงที่เลยนะครับข่าวคราวจะเป็นยังไงนะครับเจ๊ รู้จักเจ๊ป่ะ
ยังค่ะพี่
เดี๋ยวไปดูว่าเจ๊เป็นไงเจ๊จัดให้ครับ
ได้ค่ะ
เป็นไงครับกับภาพดีๆของ AF สี่ นะครับผมยังไงเพื่อนๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับก็ไปให้กำลังใจน้องๆ AF สี่ ได้นะครับผม
ค่ะ
แต่
พี่ตุ้ยคะ
ฮะ
แล้วเอ่อเจเนี่ยนะคะเขาหน้าตาเป็นยังไงคะไม่อยากรู้มากๆเลย
เขามีจมูกอยู่ที่หู
แล้วหูเขาอยู่ไหนคะ
หูอยู่ที่ปากพ่อพี่มีงานมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่เลย
อะไรคะพี่ตุ้ย
ยิ่งใหญ่ที่สุดของ AF เมื่อกี้แค่ AF สี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะรู้แล้วรู้แล้วงานนี้เจ๋งมากค่ะเป็นงาน
รู้ไหมรู้ไหม เป็นงานอะไรครับ
มหกรรมดนตรีกว่าสิบเวทีจาก AF สี่ซีซั่นในดินแดนแห่งจินตนาการค่ะ
โอ้โห น่า
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
มันเป็นยังไงอะมิ้นจริงดิ
พี่จะถามรายละเอียดหนูเลยแค่นี้หนูก็จำแทบไม่ได้ค่ะ
<laughs> งั้นเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าเจ๊จัดให้อีกแล้วครับ
เอาเป็นว่า ใช่แล้วค่ะ
โอ้ว้าวทำไมมีเด็ก AF เต็มพื้นที่ไปหมดอย่างนี้ล่ะจ๊ะ นี่มันงานอะไรกันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อที่แท้เขาก็มาถ่ายสปอตงานกรุงศรีฟันเทเชียนี่เอง มีทั้งแก๊งหนุ่มหล่อสาวสวยแต่งตัวแฟนตาซีเต็มไปหมด ทั้งเจ้าหญิงเจ้าชายนายทหาร เอาเอาเอามีม้าขาวด้วยเหมาะกับเจ้าหญิงอย่างเจ๊มากๆเลย แต่เอ๊ะ แล้วใครกันล่ะคะที่จะได้เป็นอัศวินม้าขาวมาวนอยู่ในหัวใจเจ๊เฉลยค่ะ แหมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพิธีกรหนุ่มหล่อนายตุ้ยของเจ๊นี่เอง แต่ดูท่าทีม้าของนายตุ้ยสิท่าทางจะไม่ค่อยถนัดพี่ผู้กำกับคะขอเปลี่ยนจากม้าเป็นรถได้ไหมคะ คือตุ้ยของเจเนี่ยถนัดซิ่งรถมากกว่าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปสนุกกันกับงานกรุงศรีแฟนเทเชีย ที่ดรีมเวิลด์ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ส่วนรายละเอียดความสนุกของงานก็สามารถติดตามได้ที่ Click Club ของเจเนี่ยแหละจ้า ตอนนี้กลับไปที่นายตุ้ยกับน้องมินกันต่อจ้า
โอ้โห
My God
My God
พี่ตุ้ย หนูแปลงมาแล้ว
โอ้โหน่าดูจริงๆ
ใช่แล้วค่ะสำหรับงานนี้นะคะ เป็นงานบิ๊กบึ้มใหญ่จริงๆ ใช่แล้วค่ะ
ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
มหกรรมดนตรีค่ะ
AF หนึ่งถึงสี่เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อือฮึเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะครับเพราะผมเริ่มคันไม้คันมือแล้วใช่ไหมน้องมิน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปแข่งกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันแบบล้วงลึกกับน้องมินทิตาวัฒนกุลครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะ มินก็อยู่กับพี่ชลิตกลิ่นศรีแล้วนะคะ อาจารย์ของเราในวันนี้นะคะพี่ตุ้ย
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ั
ครับ
ค่
บ
สวัสดีครับ
ะ วันนี้ก็พวกเราก็คันไม้คันมืออยากวาดรูปแล้วค่ะ
เอาเลย
อยากให้พี่ชลิตช่วยแนะนำหน่อยเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ห่วยแตกกันมากๆ ฝีมือไร้มากๆเลย แต่ขออย่ายากนะคะพี่ชลิต
ไม่ยากไม่ยาก
แต่แต่ของพี่ตุ้ยเนี่ยขอแบบวาดออกมาแล้วดูเหมือนคนเก่งอะค่ะ เหมือนเก่งแบบ
เหมือนเก่งครับขอแบบเหมือนเก่งพี่
สาวเห็นแล้วแบบปิ๊งอะค่ะ
อาจจะเก่งเลยก็ได้
ได้ฮะ
อ่าเอาละเดี๋ยววันนี้พี่จะให้วาดอย่างนี้
ค่ะ
เรามาจากบ้าน AF ใช่ไหม
ค่ะ
อยากให้วาดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอ่า
อืม
เพื่อนเราที่อยู่ในบ้าน AF ด้วยกันเราประทับใจอะไรในตัวเขา
อืมได้ค่ะ
แล้วก็ดึงบางอย่างเป็นสัญลักษณ์จากตัวเขามา เช่นเพื่อนนี้ชอบ
แปรงฟัน
ของสิ่งนี้หรือเพื่อนชอบทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยคือเป็นเป็น
ค่ะได้
symbolic ซึ่งมาจากตัวของเขาแต่ละคน อาจจะวาดเล็กๆลงบนกระดาษแผ่นนี้ก่อนที่ที่พี่มอบให้เนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งเขาเรียกว่าสเก็ต
ค่ะเอาละไม่ใช่ค่ะแหม
มีมี มีกี่คน
สองคนค่ะ อ๋อ เพื่อนๆเหรอคะ
อ่า
เยอะ
สิบสองค่ะ
เออ ก็ วาดลงไป เดี๋ยวพี่จะมาดูว่ามีมีอะไรบ้างสัก สิบห้าใช่สิบห้าไหม
สิบสองค่ะสิบสองคน
สิบสองสิบสองก็วาดลงไป เดี๋ยวพี่กลับมาดู
ได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาวาดเป็นรูปกัน
ได้เลยค่ะ
โอ้โอเคครับได้ครับ
หนูจะพยายามค่ะ
ต้องทำศิลปะต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเราอะที่เราสัมผัสอยู่ เราจะได้แสดงออกมาได้อย่างดี
ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่ารูปที่ผมจะวาดกับน้องมิ้นนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ
ออกมาเป็นยังไงคะ
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน จึงได้จำอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลา ทำงาน ใครบ่นถึงฉัน จึงตามฮัดเชยฮัดเชยคนบ่นคง
สองครับผมแล้วตอนนี้นะครับ ผมใกล้ที่จะวาดเสร็จแล้วนะครับ ผมส่วนน้องมิ้นนี่ยังยังกุรีกุจรอยู่เลยนะครับ ผมพี่ชลิตครับ
ไหนไหนดูหน่อยสิ
พี่ชลิตลองชมหน่อยดีกว่าครับ
ไหน
ว่า
อ๋อ
ด้วยเวลาแค่นี้
อืม
ฝีมือขนาดนี้มันเป็นยังไงครับพอไปประกวดที่ไหนได้ไหมครับพี่ใจเย็นๆครับ
อืม
โอ้โห
โอ้โห อันนี้อันแรกนี่ไข่เนี่ยเป็นรักไข่
อันนี้เหรอครับ อันนี้เป็นแปรงสีฟันฮะ
อืมอธิบายหน่อย อือหือ
ด้วยที่ว่าผมกลัวว่าพื้นที่มันจะว่างเกินไป
อืมอืม
แสดงให้เห็นถึงแปรงสีฟันว่ามันแปรงมานานนะครับ คือโด่งครับ
อ๋อแล้วถัดไปล่ะครับ
นี่เป็นต้าครับเขาเป็นเภสัชกรครับ ก็เลยขายยากันไปยาอักเสบ
<laughs>
ก็เลยครับ อันนี้เป็นโนครับหนุ่มเป็นโนคลาสสิกครับ
เออ อืม
ส่วนนี้เป็นตูนครับยังไม่เสร็จดีนะฮะเขาในบ้านเขาได้ฉายาว่าเต่าครับ
อืม ไม่ช้าช้า
มันก็ไม่ได้เชิงว่าจะช้านะครับ แต่ด้วยที่เขารักเต่าครับ แล้วก็แฟนคลับเขาเลยตั้งให้นี่น้องเพชรแน่นอนครับ
อืม อืม อืม
เพชรที่มีความเข้มข้นอยู่ในตัว ถ้าเกิดพูดในให้มันดูเจ๋งๆหน่อยก็เข้มข้นเก่ง
อืม
แต่จริงๆก็คือผิวคล้ำนั่นเองครับ
ก็เลยใช้สีดำ
เป็นเพชรสีดำกันไป นี่น้องลูกตาลครับ ก็เลยใช้เทียบเปรียบเทียบกันไปว่าเป็นน้ำตาลกันไปดีกว่า
อ่าเออสุก้า
ง่ายกว่า อันนี้ผมครับ
อืม
รสแน่นอนครับ นี่แอปเปิลเชอรี่
อืม
นี่บอยตัสซูฟู้ดครับ ลิปสติกเกินไปนะฮะกำลังลงสีอยู่
<laughs>
นี่น้องซาร่านะฮะรั่วครับ ไม่มีวันเต็มฮะน้องซาร่าตลกฮากันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมฮะ
อืม อืม
นี่บูด้าครับ อย่าโกรธกันเนอะเพราะว่าในบ้านเขาให้ฉายาว่าม้านะครับ
<laughs>
นี่น้องมิ้นท์นะครับกระต่ายน้อย
อือฮะ
พี่ม้าหรือจิ้งเหลน
ครับ ตอนแรกสองจิตสองใจกับน้องมิ้นท์นะครับ ว่าจะวาดเป็นกระต่ายหรือว่า
มันหมีหรือเปล่า
กระต่ายกระต่าย มันเป็นกระต่ายใน
อ๋อ
อืม
สีชมพูด้วยขอบคุณค่ะ
จินตนาการของพี่
อ่า
พี่
แล้วก็จบไปไปครับกับบ้าน
เออ โอ
AF สาม ครั้บ
น่ารักมากเนี่ย
อืม
นะฮะ
เยี่ยมมาก
เป็นไงล่ะครับ
น้องมิ้นครับ
ๆค่ะ
นะน้องมิ้นโอ้น้องมิ้นนี่ตั้งอกตั้งใจมากเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
น้องมินเพิ่งได้ไป
สวยอะแล้วออกมาดี
อืม
นิดเดียวเองค่ะ
ด้วยนะ
ไหนไหนถึงไหนแล้วโอ้สีสวย
อ่าลองดูนะคะ
อ่าไหนดูใส่ดูดู
อย่าเขินจังเลย
แต่ผมมาอ่ะน้องมิ้นมา
เออ น้องมิ้นไหนดูสิอ่า
ค่ะ ตรงนี้นะคะ อันแรกเลยก็พี่ต้านะคะ ไล่มาเลยค่ะพี่ต้าก็เป็นเภสัชที่ชอบร้องเพลงเพราะฉะนั้นตรงหัวไมค์ก็เลยเป็นรูปยาค่ะ
หัวไม้โอ้โห
อืมครีเอทีฟ
นี่
แน่นอน
ครีเอทีฟน่าดู
รูปที่สองนี่คือเป็นเพชรค่ะเห็นชัดเจนเพชรเขาชอบสีม่วงมากเป็นสาวสีม่วง
อืม
ซึ่งมันบ่งบอกความลึกลับในตัวของเขาแล้วก็ในประกายของเพชรแต่ละด้านเนี่ยมันมี โน้ตดนตรีอยู่เพราะว่าเสียงดนตรีอยู่ในจิตใจของเขาตลอดเวลาค่ะ
โอ้โห
พี่เปิ้ลพี่ลี่นะคะเขาเป็นฝาแฝดกันอาจจะไม่ชัดเจนค่ะ จริงๆตรงนี้จะเป็นผาไว้ตรงกลางนะคะ พี่เปิ้ลพี่ลี่นะคะเขาเหมือนเป็นฝาแฝดอยู่กันคนละด้านนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยใจเขารวมเป็นหนึ่งเดียวค่ะพี่เปิ้ลพี่ลี่เนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขาค่ะคือความเป็นฝาแฝดที่ลงตัวกันในสีที่แตกต่างกันค่ะ
ทำไมอ่ะ อืม
อันนี้ใครครับเนี่ย
พี่โด่งค่ะ ในความคิดของหนูนะคะพี่โด่งเนี่ยจะเห็นอย่างแรกคือรอยยิ้มค่ะพี่โด่งเขาจะมีรอยยิ้มที่สุดยอดกว่าหนูมากค่ะ
แต่ว่าแปรงฟันไม่สะอาดเนี่ยนะมีดำๆด้วย
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้แปรงหลายวัน <laughs> เปล่าหนูพยายามจะไม่เห็นไงว่ามันเป็นฟัน
โอเค
ที่เหลือนี่ก็เป็นภาพลางๆล่างๆไว้ยังไม่เสร็จเลยสักอันหนึ่งค่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวทำต่อให้เสร็จนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะ
พี่ชลิตก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าฝีมือใครมันแน่นอนกว่ากันนะฮะรูปมีความหมายหมดเลยซึ่ง
โอเคค่ะ ตัดตัดสินใจเอาค่ะตัดสินใจ
ไม่ไม่อยากจะพูดนะฮะก็คุยก็ดูกันเองแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ดูกันไปนะฮะ
โอ้โห คือให้คะแนนไม่ถูกเลยครับ
โอ้โหหนูว่าต้องยกให้พี่ตุ้ยแล้วค่ะสาวเห็นสาวกรี๊ด
โอ้ยแต่ไม่ไม่มีดีเป็นคนละอย่างนี่
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่เขาก็ฮะ
อันนี้คืออะไรนะพี่
เป็นคนทำไวแต่ว่าน่ารักดี
เพชรไงก็ดูแค่เพชรก็วาดสวยสู้พี่ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว
ดูเพชรซะก่อนถ้าไม่บอกก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมิ้นวาดให้ต่อให้เสร็จนะเดี๋ยวพี่ไปดูเด็กข้างนอกก่อน
ได้เลยค่ะพี่ชลิต
อืมอืม
ลุยต่อเลย
วาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยๆต่อเติม
ได้ครับขอบ
ค่ะ
ไปเรื่อย
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชลิ
วันนี้ปิดกี่โมงคะพี่ชลิต
อืมอืม
ตฮะ
คะปิดปิดกี่โมงคะหนูจะได้อยู่ไปเรื่อยๆได้
แล้วแต่อยากอยู่ก็อยู่ไปเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวก่อนนะ
ขอบคุณพี่ชลิตก่อนดีกว่าให้คำแนะนำแล้วด้วยครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ดีครับดีครับ
ครับ
ลุยต่อ
ดูต่อเลยฮะ
ได้ค่ะ พี่ตุ้ยต่อแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ ตอนนี้มิ้นก็ยังวาดรูปไม่เสร็จนะครับไม่เป็นไรครับเรามาทำความรู้จักกับมิ้นในขณะที่มิ้นวาดรูปเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
ตั้งแต่มิ้นออกมาจากบ้าน AF สาม เนี่ยมิ้นทำอะไรมาบ้างตั้งแต่ออกมาเนี่ย
ก็วันแรกที่ออกเลยนี่สวัสดีไปกลับบ้านกลับบ้านไปหาคุณแม่ก่อนค่ะหลังจากนั้นก็ทำงานนะคะแล้วก็เอ่อ
ผลงาน
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเมคอัพเลอะค่ะเดี๋ยวขนตาหลุดนะคะพี่
ผลงานไม่ได้ว่าออกมาจากบ้านแล้วไปทำอะไรบ้างเออ
โอเคเราพูดกันถึงผลงานใช่ไหมก็
เอ้า ฮะ
เริ่มแรกเลยงานใหญ่เลยคืออัลบั้ม School Bus
อือ
ทำร่วมกับพี่ตุ้ยด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งเพลงที่เพราะที่สุดในอัลบั้มก็คือเกมของเธอนั่นเอง
อืม
ก็เป็นเพลงที่เพราะมากนะคะแต่ว่าก็ไม่ดังค่ะ
เฮ้ยไหนทำไปเล่นไปพี่ยังได้ยินเลย
พูดเล่นพี่ตุ้ยร้องได้ไหมพี่
ที่ไอ้เนี่ยยิงร้ายก็ยิงฮะไม่ใช่
ผิด อันนั้นเพลงเพชรแล้วเพลงนั้นของเขาแรงจริงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรา
ที่ อะไรนะลองเลยนะ
พอเลย
ว่าแต่เรา
เรายังมีเพลงอื่นอีกค่ะเรายังมีงานอื่นอีกงานต่อมานี่นอกจาก School Bus แล้ว
มีมีอะไรบ้างอ่ะไล่มาเลยดีกว่า
ก็มีคอนเสิร์ตของ School Bus ใช่ไหมคะแล้วก็มี
อ่าคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ต Dreamcatcher โฆษณา
เอาโห True Move
True Move และอันนี้อันนี้หนูหนูชอบมากที่สุดเลยเพราะว่าหนูเนี่ยมีโอกาสที่ได้เล่นเป็นคู่พระนางกับพี่ตุ้ยนะคะซึ่งก็คือละครเวที
อะไรครับ อือฮึ ที่เราเล่นกันไปตอนตอนต้นใช่ไหม
ใช่แล้วเงินเงินเงิน
ไอ้ที่ครูรังนก
ครูรังนกใช่แล้วค่ะ
คือ คุณตุ้มพอพูดถึงเรื่องละครเวทีนี่น้องน้องมิ้นนี่มีเชื้อสายในการเป็นนักแสดงมาก่อนจากคุณพ่ออยู่แล้วใช่ไหมได้
ก็ถือว่าเจ๋งมาก โอ้
ปรึกษาคุณพ่อบ้างไหมว่าจะเอามาแสดง
คือ หนูก็ไม่ทราบมันมันจะแบบส่งกันทางสายเลือดได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าคือสำหรับหนูเนี่ยหนูก็ได้เห็นคุณพ่อแล้วก็ได้ดูผลงานของพ่อมาบ้างซึ่งก็พูดได้เลยว่าเราก็ได้ซึมซับมาบ้างค่ะ
อือฮึ พี่มีวิธีการซึมซับ
มากยังไงคะ
กัดแขนคุณพ่อแล้วดูดเลือด
โอ้โห
รับรอง
พี่ลองกัดแขนหนูตอนนี้ได้แต่ไขมัน
สายเลือด งงเลย <laughs> ว่ารูปกันนาน
ก็อากาศมันร้อนน่ะ
<laughs> แล้วยังไงตกลงว่าได้เอาเอาเลือดคุณพ่อมาแสดงละครเวทีในครั้งนั้นบ้างไหม
ก็มีโอกาสที่ได้ถามคุณพ่อแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยช่วยสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็ช่วยสอนเยอะแล้วก็ให้ทิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้หนูว่าหนูยังสู้พี่ตุ้ยไม่ได้
อือฮึ โอ้ก็พูดกันไป
ตุ้ยเจ๋งค่ะ
บ้าเดี๋ยวจับก่อนลอย
โอเค
เราก็พูดกันไปครับแต่ก็โอเคครับผมการันตีเลยครับว่าน้องมิ้นนี่
แต่ก็ผ่านไปค่ะ ละครเวที ใช่ค่ะ
acting เก้า
ขอบคุณค่ะพี่ตุ้ย
ใช้ได้กันเลยทีเดียว
เหลืออย่างหนึ่งพี่ตุ้ยขอแนะนำก่อนอันนี้คือเจ๋งมากๆค่ะเพราะว่าเป็นอัลบั้มที่กำลังฮอตฮิตตอนนี้มากเลยนะคะ
อะไรครับ ทำไมฮะ อ๋อลืมได้ไงล่ะ
<laughs> เราเราโฆษณาได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
เต็มที่เลยค่ะ
ก็คือโฆษณาอัลบั้มเจ็ดสาวสวัสดโชว์นะคะ ซี ดี วี ซี ดี มีวางขายเรียบร้อยค่ะ
ดาดาดาดำดาดาดำดาดำ
ไม่ใช่ ซึ่งเพลงนี้ในอัลบั้ม
เต้นกันมันหยดจริงๆเลยใช่ไหมน้องมิ้นร้องกี่เพลงตกลง
ใช่แล้วค่ะ เพลงเดียวเพลงเดียวค่ะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราก็กระจายรวมกันฮัทเชยที่รักค่ะ
อ๋ออ๋อ เพลงเดียวร้องเพลงอะไรคะ
ได้แค่นี้เหรอพี่
นะ ไออยากรู้จังเลยว่าโถพี่ก็แฟน
โอ้โห พี่ เห็นไหมว่ามันดังฟรีป่ะ
มีแผ่นเลยวางฝุ่นเกาะเต็มอยู่บ้านไม่ได้มาเช็ดไงฟังบ่อยแล้วพอไปืวางไว้ในที่ฝุ่นแบบเกาะอ้าวพี่ฟังทุกเพลงจริงๆ
อ ม อืม เจ๋งมากค่ะ
ของกลุ่มสาวสะบัดโชว์นี่
หนูบอกแล้วว่ามันดังนะคะเพราะว่าอัลบั้มนี้รวมสาวๆใน เอ เอฟ ที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็ดูดีมีสไตล์ที่สุดนะคะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าครับ
ขออย่างเดียวพี่มีทัวร์ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะรอดูค่ะ
โอเคเว้ย อ่าใช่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 กำลังจะไปทัวร์ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปกี่จังหวัดครับ
เยอะมากค่ะเพราะว่ากำลังฮอตฮอต จริงๆจริงๆฮอตมาก
ไม่แต่อันนี้อันนี้อันนี้ผมก็การันตีอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าเจ็ดสาวนี่งานเยอะมากเป็นอะไรที่แบบว่าไปทัวร์ตามต่างจังหวัดซึ่งไปที่ไหนคนก็บูมมากันปูมป้ามปลาแก้วปลา
กำลังแบบ ใช่แล้วค่ะ พี่เอาให้มันเวอร์
ของฮะ
อ้าว
<laughs> อันนี้เป็นมุกกันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องของน้องมิ้นขุดคุยกันพอสมควรแล้วนะครับเราปล่อยให้น้องมิ้นวาดรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับตามที่สัญญากันไว้ครับสัญญาต้องเป็นสัญญาครับอาทิตย์ที่แล้วที่ผมพูดไว้ว่าจะเอาภาพบรรยากาศนะครับคอนเสิร์ตนะครับ True AF สี่ นะครับ Extreme Army นะครับ
ว้าว
In Concert เลยน้องมิ้นที่เกิดขึ้นที่
เจ๋งจริงๆพี่
Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเอามาให้ชมกันครับวันนี้ได้ดูกันแน่ๆนะครับเจ๊จัดให้ครับไปดูครับแต่ก่อนอื่นขอ เป็นนายอิจฉาก่อนเดี๋ยวรูปสวยกว่า
พี่ตุ้ยอย่า
ขอร้องก่อน
หนูร้องไห้แล้วเนี่ย
ขอร้องก่อน
ขอร้อง
เป็นไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศความมันนะครับของคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่
ว้าว
Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผมเพื่อนๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจกันไปนะครับยังไงเอเอฟซี
ทำไมอ่ะพี่ตุ้ย
เขาไปส่งความมันถึงบ้านที่จังหวัดที่เพื่อนๆได้อยู่เลยนะครับยังไงก็
ใช่ค่ะ
รอทราบรายละเอียดกันนะครับ
พร้อมกับเจ็ดสาวสะบัดโชว์ด้วยค่ะ
ว่าแต่รูปที่น้องมิ้นวาดนี่ถึงไหนแล้วคะ
ก็กำลังอยู่ในช่วงใกล้แล้วค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
แถวบ้านเรียกยี่สิบค่ะ ของพี่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่ตุ้ยยังไม่ได้เซ็นชื่อพี่ตุ้ยต้องเซ็นชื่อด้วยพี่
ยังสิก็ทำรายการอยู่นี่
อ๋อค่ะก็จะบอกได้ว่าก็ภาพเนี่ยออกมาแล้วก็คงจะเห็นความแตกต่างของฝีมือได้นะคะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ครับก็อย่างก็อย่างที่บอกครับไม่อยากจะพูดแล้วนะฮะเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า ผมมี เอ็ม วี ดีๆมาอีกแล้วครับกับกลุ่ม Extreme Army นะครับ
จริงเหรอพี่
อันนี้ตัวนี้เคยดูยังเพลงนี้เลย Time Machine
โอ้ย
โอ้ย
เท่มากๆเท่มากๆพี่ตี
อยากอยากจะย้อนเวลาไปนี่ต้องฟังเพลงนี้ นำทีมโดย ต้นมิวสิกครับ พูดอยากไปย้อนเวลาครับต้องฟังเพลงนี้ครับเมื่อตอนต้นรายการดูไปแล้วเพลงนี้ใช่ไหมครับไปดูกันครับ ทำลายรูปดีกว่า
และแล้วนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ สมบูรณ์ไหมพี่สมบูรณ์ไหม
นี่ของพี่ของพี่สวยกว่านี่นี่
ผิดด้าน
อ่านี่นี่เป็นไงล่ะครับ
ใช่แล้วนะคะก็
พอกันครับ
ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์จากพี่ชลิตนะคะแน่นอนค่ะ
อือฮึ
วันนี้มินุสาลากถือ ยื้อยุด
ลากถือไม่มีนะ
ถึงถึงถึง
ลากถึงอ๋อโอเค
ลากถึงพี่ตุ้ยมาถึงที่นี่ได้นะคะก็อยากรู้ว่าพี่ตุ้ยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้มาวาดรูปอย่างสุนทรีกันวันนี้
อือฮึ รู้สึกรักมิ้นครับ สนุกดีพอแล้วสนุกดีครับแล้วเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งเลยนะแล้วก็ได้มา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เจ๋งมาก
คิดสร้างสรรค์กันนะและได้วาดถึงเพื่อนๆ AF สาม บ้านเดียวกันด้วยนะครับถ้ามีโอกาสขอมาวาดอีกดีกว่านะ
ใช่ ค่ะเจ๋งมาก ดีค่ะดีค่ะ
แต่พี่ขอถามหน่อยดีกว่า
อะไรคะ
มิ้นรู้หรือเปล่าว่าก่อนรายการพี่เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อรายการมาเป็น Click Club เนี่ยเจ็ดสาวเคยมาเยือนแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วเขาเมาส์กันในกลุ่มเจ็ดสาววันนี้น้องมิ้นเป็นหนึ่งในกลุ่มเจ็ดสาว
ได้ค่ะ
เมาเพื่อนๆในกลุ่มเจ็ดคนกันหน่อยดีกว่า
แสดงว่าหนูโดนไปแล้วแน่ๆใช่ไหมคะ
พี่ว่าแน่แน่
งั้นหนูเอาเลยค่ะคนที่หนูอยากเมาส์วันนี้คือนี่เลยค่ะเจ๊เปิ้ลลี่ค่ะ
โอ้โห
เจ๊เขาจี๊ดจริง
เป็นยังไงครับเรื่องเป็นไงครับ
คือในกลุ่มเจ็ดสาวนะคะพอเราได้อยู่ด้วยกันเราเริ่มผูกพันกันเราต้องแต่งหน้าด้วยกันใช่ไหมคะมีการแบบช่วยกันแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เปิ้ลพี่ลี่เนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าแม่อุปกรณ์เครื่องแต่งหน้าแกจะมีเยอะมาก
อืม อ่า อ่าฮะ พวกเอ่อปูน
ไม่ใช่
ฉาบฮะ
แหมหน้าพวกหนูไม่ได้หนาขนาดนั้น
<laughs>
ก็จริงๆแล้วก็คือช่วยๆกันแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะช่วงหลังๆเหมือนมีขโมยเกิดขึ้นในกลุ่มเจ็ดสาวค่ะ
อืม ทำไมฮะ
พี่เปรี้ยวของหายมิ้นก็ของหาย
อืม
มาสคาร่าเอยที่ปัดขนคิ้วหายไปหมดเลยคราวนี้ก็หายไปสองสามชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตกใจว่าหายไปไหนมีครั้งหนึ่งพี่เปรี้ยวหายไปตั้งนานที่ปัดขนคิ้วแล้วแกใช้มานานไง
อืม
แกก็อืม ไอเนี่ยมันคล้ายๆว่าเป็นของพี่นะเปิ้ลลี่เทของมาแต่งหน้าด้วยกันเปิ้ลลี่ก็
อ่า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 
จริงเหรอเจ๊มันใช่ของเจ๊เหรอ
ไม่ใช่มั้งเหรอ
พี่เปรี้ยวก็เลยเปิดดูดมกลิ่นตอนนี้ใช่
อืม
ของเจ๊เจ๊จำได้ใช้ใช้มานานแล้วพี่มิลลี่ก็เลยบอกว่า หนูไม่รู้ว่าพอดีว่าหนูไม่ไม่รู้หรอกคงไม่ใช่ของหนูแหละแต่ว่าหนูนึกว่าเป็นของแม่แม่ช่างแต่งหน้า
อืม อืมฮึ
คือเจ๊แกเนี่ยจะมีมีปัญหาเรื่องนี้ตลอดคือแกชอบหยิบเครื่องสำอางของเพื่อนๆไป แล้วแกจะเอาไปหมกดองไว้นะคะเป็นชาติเลยคราวนี้
อ่า จนเขาลืมกันไป
ใช่ค่ะแต่ของหนูเนี่ยตอนนี้ทุกคนพอของหายเนี่ยมาถึง
ของทุกอย่างอยู่ที่หนูหมดแล้ว
พี่เปิ้ลพี่ลี่ค่ะ พอไปถึงเนี่ยพอของหายปุ๊บก็จะถามก่อนเจ๊เอาของหนูไปหรือเปล่าเจ๊เอาของหนูไปและทุกครั้งจะอยู่พี่เปิ้ลพี่ลี่ค่ะ
<laughs> อ่า อ่าต้องถามเปิ้ลลี่ก่อน อ๋อ
เจ๊จะมีโรคประจำตัวค่ะคือเป็นโรคขี้ขโมยเครื่องสำอางค่ะ
ก็ถ้าเกิดเปิ้ลลี่ดูอยู่มีโอกาสได้มา
กรุณาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ
<laughs> ถ้าทีหลังมาก็มาเมาน้องมิ้นคืนแล้วกันนะฮะ ช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วมิ้น
ค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆเจ็ดสาวสะบัดโชว์หน่อยดีกว่า
อืม ดีเลยค่ะก็เจ็ดสาวสวัสดิ์โชว์นะคะแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะมีทัวร์ก็อย่างอัลบั้มทั่วไปนะคะถ้าสามารถจะซื้อได้ก็หาซื้อได้ตอนนี้เลยนะคะ
อือฮึ นะฮะใช่
แล้วก็
ลันลามากนะครับ
ดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่สำคัญมากตอนนี้เรามีคอนเสิร์ตค่ะ เป็นทัวร์คอนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตรักทนรักนานทั่วไทยค่ะ พวกเราก็
ฮะ
สู้ตายมากๆงานนี้นะคะ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ ก็ยังไงก็ไปติดตามเชียร์พวกเราได้ค่ะที่หกภาค
ใช่ครับ
เอ้ยสี่ภาคหกจังหวัดที่ผ่านมานี้เลย
ถ้าเกิดทราบแล้วนะครับไปให้กำลังใจน้องผมด้วยนะครับผมกับนายออฟนะครับน้องๆเจ็ดสาวรับรองมันแน่ๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้ววันนี้เราสองคนนะครับก็ต้องจำลาลาจากกันไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ครูคะ
จะร้องกันทำไมเนี่ย
แค่คือเท่านั้น
ไม่พี่มีอยู่ท่อนหนึ่งพี่บอยร้องไว้แค่คือจริงๆเอาลิงกิงกิงเอาลิงกิงกิง
คะ เฉียกแนวไปเลยทีเดียว
ตลกกันไปปิดท้ายนะครับจากก่อนจะจากกันไปนะครับผมมี เอ็ม วี ดีๆสวยๆนะครับทิ้งท้ายไว้นะครับกับกลุ่ม Extreme Army นะครับ
Voice Army
ใช่
ใช่ไหมคะ
อันนี้แบบพวกเสียงขั้นเทพนะครับกับเพลงท่องจำเอาไว้นะครับยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับและนอกจากนี้มีอะไรคะน้องมิ้น
ใช่ค่ะ Secret Kick ค่ะ ซึ่งเราจะมาเฉลยนะคะ
อือฮึ
โดยพี่แคทค่ะ AF สี่ นั่นเองนะคะ
ว่าเขาชอบพูดคำอะไรฮิตๆตอนเวลาที่เขาทำงานกันนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่
ต้องไปกันจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ไปขายใต้สะพานพุทธนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่ตุ้ยแต่อย่าลืมค่ะ
ฮะ
ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยนะคะ ท้ายสุดอย่าลืมค่ะ ติดตามพี่ชลิตนะคะ
อ่า
มา
เออเออใช่ใช่
คอมเมนต์
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปประมูลกันคืนนี้
เขาจะซื้อเหรอ
พี่ยี่สิบบาทก็พอแล้ว
หนูขอสองบาทก็พอเหมือนกัน
โอเคครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้โหสวยจริงๆโอ้โห
ข้ามดิ แม่นี่มีมุกด้วยเป็นไงบ้างครับ
ดีนะ
ใช่ด้วยนะครับ
ถ้าเวลามากกว่านี้ตุ้ยต้องวาดดีกว่านี้
เละวันนี้ครับ
ถ้าวาดดีกว่านี้มันจะดีจะเลวยังไงก็มันก็ได้ระบายออกไปพี่ว่ามันก็น่ารักดีเนี่ยดู
อือฮึ
พี่ชอบแก้วน้ำอันนี้นะ
โอ้โห เอางี้ดีกว่ารูปของผมมันแค่แบบน้ำจิ้มครับไปดูรูปที่ขั้นเทพเขาวาดกันนะฮะ
ไหนท่านเทพโอ้
อ่ะนี่
ทุกอย่างคืนนี้หมด
เนียบใช่ครับเทียบกับผมไม่ได้เลยนะฮะ
แต่ไม่เต็มค่ะ
สมาธิก็ดี
ใช่ฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่ชลิตนะด้วยนะครับผมที่มาเป็นคอมเมนต์ให้กับพวกเรานะครับสวัสดีครับพี่
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ